เฉลยแบบฝึกหัดทักษะภาษา ป.สาม หน้า สิบหก ถึงหน้า สิบเจ็ด ค่ะ เฉลยแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้า สิบแปด ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ หาคำที่มีเสียงสระตามที่กำหนด โดยเขาจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายมือเป็นฝั่งที่ไม่มีตัวสะกด และฝั่งขวามือคือฝั่งที่มีตัวสะกดนะคะ เริ่มที่สระแอเลยค่ะ แบ แท เมื่อมีตัวสะกดนะคะ แบน บอแอนอ แบน แท่น ทอแอนอแทน แทนไม้เอก แท่น สระต่อไปค่ะ สระเอีย เสีย สอเอียเสีย เรีย รอเอีย เรีย อ่า เมื่อมีตัวสะกดนะคะ สอเอียงอ เสียง รอเอียบอ เรียบ ต่อไปสระเอะค่ะ มอเอะ เมะ ปอเอะ เปะ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ มอเอะดอ เม็ด ปอเอะนอ เป็น ต่อไปสระโอค่ะ ลอโอ โล กอโอ โก อ่า เมื่อมีตัวสะกดนะคะ ลอโอ โล โลงอ ลง กอโอ นอ กล ต่อไปสระเออนะคะ มอเออ เมอ ขอเออ เขอ อ่า ต่อไปเมื่อมีตัวสะกดนะคะ มอเออนอ เมิน ขอเอยอ เขย นักเรียนสังเกตที่สระเออเมื่อมีตัวสะกดนะคะ ถ้าตัวสะกดเป็นยอยักษ์ สระอิข้างบนจะหายไปจะไม่มีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวอื่นๆ จะมีสระอิข้างบนด้วย ต่อไปค่ะ บอกเสียงสระของคำต่อไปนี้แล้วแต่งประโยคให้มีความหมาย ยกตัวอย่างเช่น ในตัวอย่างนะคะ น่ารัก ออกเสียงสระอาและสระอะ แต่งประโยคนะคะ ชามาเป็นเด็กน่ารัก ต่อไปค่ะ เรียบร้อย มีเสียงสระเอียและสระอค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ น้องปลายฝนเป็นเด็กเรียบร้อย นักเรียนอาจจะแต่งอย่างอื่นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแต่งเหมือนคุณครูนะคะ <coughs> ต่อไปค่ะ ก๋วยเตี๋ยว ใช้สระอัวและสระเอียนะคะ แต่งประโยคค่ะ คุณครูชอบทานก๋วยเตี๋ยวไก่ นักเรียนอย่าลืมเติมไม้จัตวาตรงคำว่าเตี๋ยวนะคะ อ่ะต่อไปค่ะคำว่า จดบันทึก ใช้สระโอสระอะและสระอึตามลำดับค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ พ่อจดบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ ต่อไปค่ะ เงินส่วนรวม ใช้สระเออ สระอัว และสระอัวค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ ชามาไม่ควรนำเงินส่วนรวมมาใช้